สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาเที่ยวน้ำตกแม่ยะจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ทางเดินค่อนข้างที่จะชันนิดนึงนะคะ ต้องค่อยๆเดินไต่ระดับขึ้นไป คนเดินด้วยหน่อยไหม เหนื่อยไหม
สบาย ครึ่งโล
อ่า ครึ่งกิโล ครึ่งกิโลเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยห้าร้อยเมตร ประมาณนี้นะคะ ทางจะค่อนข้างชันนิดนึงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่จะเป็นทางที่เดินขึ้นไปนะคะ นะมาต้องขึ้นเนินแบบนี้ไปเลย อันนี้จะเป็นวิวน้ำตกข้างล่าง ได้ยินเสียงน้ำขนาดนี้ ดังมากนะคะ แล้วน้ำตกใหญ่มาก เดี๋ยวเราขึ้นไปเจอกันข้างบนค่ะ และที่เห็นด้านหลังอยู่นี้นะคะ นี่คือน้ำตกแม่ยะนั่นเองนะคะ ทุกคนยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ ความสูงของน้ำตกแม่ยะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ เมตรเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะว่ากันว่าเป็นน้ำตกที่รวมเอาน้ำตกนะคะ ของทั้งประเทศไทยเลยนะคะ มาไว้รวมกันกับที่นี่นะคะ หรือว่าที่นี่เป็นจุดที่น้ำตกจะไหลผ่านนะคะ แล้วก็กระจายไปสู่น้ำตกต่างๆด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับที่นี่นะคะ จะบอกว่านักท่องเที่ยวมาเยอะมาก มีคนมาถ่ายรูปตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วเสียง แล้วเสียงของน้ำตกก็จะดังแบบนี้ตลอดเลยนะคะ ชุ่มฉ่ำมากๆนะคะ บรรยากาศเย็นสบายค่ะ สำหรับคนที่มาแล้วเอ๊ะห่วงนะคะ ว่าจะไกลมากหรือเปล่านะ คุณสามารถตั้ง จี พี เอส นะคะ มาที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ได้เลยค่ะ แล้วก็ตั้งมาเลยนะคะ ว่ามาที่น้ำตกแม่ยะ จะได้เจอวิวสวยๆแบบที่แม่หมอเจออยู่แบบนี้ค่ะ ถือว่าเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ไปเที่ยวมาเลยนะ